สวัสดีครับพี่น้องครับแลงนี้มาพ้อกับบ่าวตึ๋งปทุมราชคือเก่าคือเดิมครับ หลุดจองแล้วครับตัวนี้ครับแม่ลูกครับ ผู้ใดสิเป็นเจ้าของเจ้าต่อไปครับพี่น้องครับเชิญนะครับเด้อหาหมื่นหาครับหลุดจองแล้วครับ เนื่องจากเจ้าของเพิ่นบ่มีผู้เลี้ยงให้ครับแต่ว่าผู้ซื้อเพิ่นพร้อมอยู่ครับ ถามผู้เลี้ยงละฮอดมื้อแล้วบ่พร้อมครับพี่น้องครับก็เลยหลุดจองครับใครสนใจจะไปเลี้ยงต่อครับพี่น้องครับ แม่ประกันท้องให้ แม่ท้องได้สี่เดือนแล้วครับพี่น้องครับลูกงามๆครับ ไว้หกเจ็ดเดือนครับเป็นลูกของช็อกโกแลตเด้อครับนี่ครับ ช็อกโกแลตครับฉีดยาให้แล้วครับขาพยาบำรุงให้แล้วครับ เดี๋ยวใส่เมาไว้ให้ครับลูกสาวเพิ่นครับแม่เพิ่นกับเปลี่ยนเข้าไม้ให้ครับเดี๋ยวเปลี่ยนเข้าไม้ให้ครับพี่น้องครับ ท้องกับเจ้าฮิวโก้ครับท้องสี่เดือนครับจะเข้าสี่เดือนแล้วครับแม่ครับงวดปีละลูกครับถ่ายสูงร้อยสามสิบแปดเด้อครับแม่นี่ครับ แข้งขาเบาตึงประกันให้สิบห้ามือครับพี่น้องครับสวงสุดสวงจมบ่มีเลยครับโคมนี่ครับ แม่โครงสร้างใหญ่ลำโตยาวครับพี่น้องครับเพิ่นสิได้ความยาวแล้วก็ความหนาครับแล้วก็ท้องครับพี่น้องครับแม่เพิ่นครับ เป็นงัวปีละลูกครับ กินยาดีแห้งครับพี่น้องครับยาแก่ๆครับเป็นยารูซี่แก่ๆครับ กินจนหมดพี่น้องครับย่างไว้ตะกลางแห้งแข็งครับตัวใดพอกินได้เพิ่นก็กินครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกสาวช็อกโกแลตงามๆครับไว้หกเจ็ดเดือนได้ครับแม่กระท้องเกือบสี่เดือนแล้วครับแม่ครับ แม่ตรวจท้องโดยเครื่องอุลตราซาวด์ครับพี่น้องครับ มั่นใจได้เลยครับว่าประกันท้องครับตัวนี้ครับบ่าวตึงตรวจท้องให้เรียบร้อยครับประกันท้องครับแม่ครับ ห้าหมื่นหาครับส่งฟรีร้อยโลครับท่านใดสนใจครับ จะเอาไปเป็นแม่คอกแม่รักครับงัวเชื่องแนวนี้ครับหายากครับพี่น้องครับ เบิ่งบั้นท้ายลูกใหญ่ๆครับเงาหางใหญ่ๆครับเพศสีดำครับแข้งขาดีครับ น้ำรางสวยครับพี่น้องครับ อุ้ยเงาหางครับพี่น้องครับ ใหญ่แห้งครับลูกครับลูกของช็อกโกแลตครับให้ลูกดีแห้งครับแม่นี่ครับ แม่เพิ่งได้ลูกสองตัวครับลูกสามในท้องนะครับเด้อใครสนใจกะติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เลยครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เลยครับพี่น้องครับ เฟซบุ๊กกะตึงบาร์เบอร์รับผสมงัวงามครับต่างประเทศอยากซื้องัวครับกะ ทักเพจมาได้ครับ แอดไลน์เข้ามาได้ครับพี่น้องครับ แม่ลำโตยาวแห้งครับ ให้ลูกดีแห้งครับแม่นี่ครับหัวเป็นตะเลี้ยงครับพี่น้องครับหาจังซี่แล้วครับไปเลี้ยงครับ ก็สิได้ไว้ครับจังน้อยแม่ก็ท้องใหญ่ก็ออกลูกครับลูกสาวก็เป็นสาวจังน้อยก็ขึ้นครับพี่น้องครับอู้ได้ไว้ครับราคานี้ครับน่าสนใจครับราคานี้ครับ ถือว่าเป็นราคาเร้าใจครับบัดนี้ครับ บ่าวตึงมาเปิดราคาอีกรอบครับเนื่องจาก มื้อนี้ครับได้หลุดจองแล้วครับเพิ่นจองไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเลี้ยงถาเพิ่นครับ มื้อสิเอาหลุดจองเลยครับ ผู้เลี้ยงบ่พร้อมครับแต่ว่าผู้ซื้อนี่รอจ่ายเงินอย่างเดียวครับพี่น้องครับบ่มีผู้เลี้ยงให้ครับเพราะว่าเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศครับผู้สิจ่ายเงินครับพี่น้องครับน่าสนใจครับพี่น้องครับ โคมนี้สดแห้งครับโคมนี้ครับเชื่องครับพี่น้องครับลูกเพิ่นนี่บ่าวตึงใส่เมาไว้ให้แล้วครับมื้อนี้ครับ แล้วก็จะฉีดจะฉีดยาคาพยาบำรุงให้น้ำครับลูกเพิ่นครับลูกสาวครับงามๆครับ แม่ท้องกับเจ้าฮิวโก้ครับพี่น้องครับเจ้าฮิวโก้ครับแม่ครับ ประกันท้องครับซื้อสองได้สามก็ว่าได้ครับพี่น้องครับซื้อสองได้สามครับ สนใจก็โทรหาบ่าวตึงครับทักหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ โทรมาได้ทักมาได้ครับบ่ต้องเกรงใจครับพี่น้องครับ ทักมาเลยครับ เก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับ กินยาดีแห้งครับโคมนี่ครับแม่ลูกโคมนี่ครับดูสิแก่ๆครับพี่น้องครับย่ามมือเช้ามาย่างตะกลางครับ ย่างตะกลางครับพูน กินยาคำใหญ่ๆครับ ตัวเพิ่นกินได้เพิ่นก็กินครับพี่น้องครับกินบ่ได้เพิ่นก็เล่มกินแตะใบครับเกลี้ยงครับมิลลินนะครับ เอามาลามนอกคอกก็เล่มหญ้านาคอกโอ้เล่มหญ้าดีครับแข้งขาครับเล็บเล็บงามครับคอเท้าครับ กีบเล็บคอเท้างามครับ ดีหมดทั้งแม่ทั้งลูกครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับ ทักมาเลยครับตัวนี้ครับหาหมื่นหาซื้อสองในสามครับสุดคุ้มครับโคมนี้ครับ เยี่ยมแบบนี้แหล้วครับได้ไว้ครับพี่น้องครับ ขึ้นทุนไว้เห็นกำไรไว้ครับ ผู้สิเลี้ยงต่อก็เป็นตะเลี้ยงครับตัวนี้ครับ อยากให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงอยู่ครับหูแห้งครับหูแห้งครับโคมนี้ครับ หูทั้งแม่ทั้งลูกครับจับได้บายได้ครับงัวครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลี้ยงได้ครับเล็กๆเล็กน้อยก็ยอกได้ครับงัวน้อยตัวนี้ครับเป็นลูกของช็อกโกแลตครับ น่าสนใจนะครับเด้องัวอยู่อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ถ่ายทำโดยบ่าวตึงปทุมราชครับพี่น้องครับฝากช่องไว้น้ำแน่เด้อครับเด้อช่องบ่าวตึงปทุมราชครับ ท่านใดอยากต้องการงัวครับพี่น้องครับเขามาเบิ่งในช่องบ่าวตึงได้ครับ แล้วก็เพจก็มีครับเพจ บ่าวตึงปทุมราช คนเลี้ยงงัวครับ แฟนเพจครับ โอ้อ่อนซ่อนแม่เพิ่นกินยาหลายครับพี่น้องครับ กินยาดีครับถ่ายสูงร้อยสามสิบแปดครับแม่ครับ ตัวนี้วัดจริงครับพี่น้องครับ สูงร้อยสามสิบแปดครับ ส่วนสูงของแม่เพิ่นครับ เพิ่นได้ควบยาวครับลำโตยาวครับ อยู่กับบ่าวตึงกำลังอ้วนครับกำลังอ้วนกำลังเหลื่อมกำลังใสครับทึ่งเพิ่นท้องน้ำครับพี่น้องครับ เพิ่นท้องครับ งัวท้องนี่เลี้ยงง่ายนะครับงัวท้องเลี้ยงง่ายครับ กินยาโอ้ขึ้นสวงไว้ครับพี่น้องครับ เบิ่งครับสีแดงๆเลยครับ ลูกแห้งแดงก็แม่ครับพุ่นนะครับอุ้ยงามงามงามครับพี่น้องครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงด่วนครับพี่น้องครับ น่าสนใจครับโคมนี้ครับ สุดท้ายก็บ่าวตึงก็คงจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮงสุขผู้สุขคนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม